คนก็จะเข้ามาตึ้ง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 หาแม่มนสองวันสองพันกว่าคน ถามว่าแม่มนเป็นแม่ของน้องเคนเหรอบอกเปล่าไม่ใช่
รถผมจะได้นั่ง
ไปได้หมอให้นอนโรงพยาบาล
นั่งได้เขานั่งได้
นั่งได้
อีกคนหนึ่ง
สามคนได้
สามคนแต่แต่ถ้าใครแม่กับแม่กับลูกสาวจะไป แต่รถแม่มนนะแม่ไปส่งที่พระมงกุฎได้ไหม
รถแม่มนเขาเขาเอาแฟนเขาเอาไปทำงานแล้วจ้ะ
ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไร
เพราะว่าเขาเอามาส่งแล้วเขาไปทำงาน แต่ถ้าขากลับ
โอเคงั้นเดี๋ยวนั่งหลัง
ได้ไปได้
ได้ได้
นั่งได้เจ็ดแปดคน
ไปได้
ตามบินเลยนะ ไปนะ เพราะว่าเขาจะทำแบบไม่ไหน